สวัสดีค่ะ พบกับรายการ The Hero รายการที่ปลุกความคิดสร้างแรงบันดาลใจ โดยในช่วงแรกเราจะพาคุณผู้ชมไปพบปะพูดคุยกับชายคนหนึ่งที่เขาผ่านประสบการณ์การทำงานมาในรูปแบบที่หลากหลายอาชีพ และจนสุดท้ายเขาได้ค้นพบตัวเอง และเลือกทำในอาชีพที่เขารักมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ผมบอกตัวเองว่า ทำให้ดีที่สุด ขยัน ทำให้เป็นหน้าที่ถึงเวลาต้องทำ ทำนะ อย่าไปคิดว่า เฮ้ย ถ้าดีแล้ว คนรู้จักแล้ว เอาของคนอื่นใส่เข้าไปเนี่ย ถ้าผมตายดีกว่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เฟิร์นก็อยู่กับคุณแอบสุภวิทย์เวียงแก้วนะคะ หรือที่ใครรู้จักกันในนามของคุณลุงแสงอาทิตย์ค่ะ คุณลุงสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ เฟิร์นอยากให้คุณลุงเล่ากว่าที่จะมาเป็นร้านคุณลุงแสงอาทิตย์เนี่ยที่ขายเค้กบราวน์เนี่ยก่อนหน้านั้นคุณลุงทำอะไรมาบ้างคะ
หลายอย่างนะฮะตั้งแต่รับราชการ
ค่ะ
ทำงานรัฐวิสาหกิจ ทำงานบริษัท รับเหมาส่วนตัว ขายเครื่องเขียนอะไรเงี้ยก็หลากหลายฮะหลากหลายมากทำมาแทบทุกอย่าง
บอกว่าคุณลุงรับราชการมาก่อนนี่คุณลุงทำอะไรบ้างคะ
ก็เป็น เป็นช่างนะฮะเป็นช่าง ทำงานอยู่พักนึง มันก็ไม่ใช่ผมผมก็เลย ก็เลยลาออกแค่นั้นเองนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนอาชีพไปเริ่มมาทำ ร้านเหล้า ผมก็ใช้ความเป็นศิลปะของผมเนี่ยไม่ให้เป็นเพิงซะ ทำให้เป็นกระต๊อบ
อืม
มี โต๊ะเก้าอี้ที่มันมีสีสันมีไฟมีอะไรคือ เชื่อไหมว่าผมเปิดใหม่ๆเนี่ย เข้าคิวรอนะ
เข้าคิวที่จะเข้ามาร้านในร้านเรา
จะมานั่งเนี่ยจะมานั่งเนี่ยเออ
ที่นั่ง อ่า
อ่าทีนี้กรมทาง ต้องการจะสร้างฟุตบาทที่เห็นเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกร้านผมเนี่ย
มันเลยออกไป
มันเลยออกไปมันล้ำมันล้ำที่โอเคเอาก็ต้องก็ต้องรื้อให้เขา
ค่ะ
รื้อทั้งหมดผมก็เลยเข้ามาทำเป็นแสงอาทิตย์ของผม
ที่มาของคำว่าแสงอาทิตย์อะค่ะ
ครับก็คือ ความเป็นอยู่ของผมมันสอดคล้องกับชื่อนี้เพราะว่า พระคุยกับพระผมจะเปิดร้าน ชื่อร้านอะไรดี เองรู้จัก แสงอะไรไหมที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเนี้ย แต่ผมไม่รู้อะ
อืม
แสงอาทิตย์ ไม่เคยแสงเจอแสงพระอาทิตย์
อืมในช่วงที่เราทำงาน
หกโมงเช้าหกโมงเช้าผมปิดร้านนอน ตกเย็นมาผมจะมาเปิดร้านเราก็เออดีเหมือนกันเราได้ชื่อแสงอาทิตย์ ก็โอเคเอาชื่อนี้ก็ชื่อนี้มาตลอด ในกรุงเทพก็อาจจะฮิต แต่ต่างจังหวัดยังไม่มีใครรู้จักกาแฟสดคืออะไร
อ๋อใช่
อ่าใช่ไหมตอนหลังก็เลยมีปัญหาเรื่อง ขายกาแฟขายนม ไม่มีขนมไม่เป็นไร ทำเองก็ได้ แต่ทำไม่เป็นนะ
คือเราเจาะจงไปไหมว่าเราอยากทำบราวนี่เราศึกษาบราวนี่
เจาะจง
อืม
ผมเจาะจงเลย คือ เท่าที่อ่านตำราเนี่ย แทบทุกตำราจะใช้คำว่า เค้กพื้นฐาน คือบัตเตอร์เค้ก
อืม
ผมมองข้ามไปเลย ไม่ อยากจะทำบราวนี่ ถ้าเอาสองเล่มเนี้ย รวมกันบ้าง หยิบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็เริ่มเออเริ่มนี้เริ่มกล้าเริ่มกล้า ที่หยิบจับ อันนี้อันนี้อันนี้นี่
อืม
อ่าทีนี้มันก็เลยเริ่ม เกิดความชำนาญขึ้นมาบ้างเล็กน้อยก็เลย
จากที่ลองมาเยอะๆเยอะๆเริ่มคล่องมือ
ฮ่าฮ่าฮ่าลองลอง ฮ่าฮ่าผมเริ่ม ยอมรับ เสียตังค์ไปเยอะเสียตังค์ไปเยอะนะแต่ก็ อืมเราอยากจะมีร้านนมร้านกาแฟต้องสู้นะก็ลองทำ มันก็ เริ่มพัฒนาแล้วเริ่มพัฒนาเริ่มดีขึ้น ดีขึ้น เริ่มขายได้ เริ่มมี คนชม ผมคิดผมเอง จินตนาการว่าถ้าอันนี้มันน่าจะออกมาแบบนี้ถ้าอันนี้น่าจะออกแบบนี้นะนี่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 คือผมว่าส่วนดีของผมที่ไม่มีต้นแบบ
ค่ะ
อ่า เนี่ยมันก็พัฒนามา
แล้วคุณลุงคิดว่าอะไรถึงอะไรที่ทำให้คุณลุงมาถึงจุดจุดนี้อะคะ
ความเพียรความซื่อสัตย์ โอ้ยผมใช้ผมใช้เวลากับ ร้านเค้ก ที่เรียกว่า ไม่เคย ให้กับอะไรมากเท่าอันนี้ ทำจริงๆจังๆเลย ทำเพื่อทิ้งเนี่ย <laughs> จริงๆทิ้งแล้วก็ทำทิ้งแล้วก็ทำเนี่ยผมทำอย่างนี้
อืม
เหมือนบางคนที่มาถามผมว่า อยากจะทำเค้กเป็น เขาก็เอาที่จะซื้อเครื่องไม้เครื่องมือมา ลงมือทำ ทำแล้วก็ทิ้งแบบผมเนี่ย ไม่ต้องให้ใครกินกินเอง ก็ไม่ใช่ทิ้งเลย
อืม
ทิ้งเลยเพราะอะไรเพราะว่าที่ผมกล้าทิ้งเพราะอะไร ถ้าผมไม่ทิ้งพรุ่งนี้ผมก็จะขายของเก่า
อ๋อ
ซึ่ง ลูกค้าเขาบอกเขาก็รู้อยู่แล้วว่าไม่รอด
มันไม่ได้
ผมต้องทิ้งมันซะเพื่อผมจะได้รีบทำ มาวางใหม่
เออ
เขาจะได้ทดสอบ นี่ไง เขาบอก เราอาจจะไปเคยดูดูดนตรีใช่ไหมฮะ ขึ้นเวทีเนี่ยโอ้โหกรี๊ดกราด แต่หารู้ไหมว่า กว่าจะไปตรงนั้นได้อะ เขาก็เหมือนนักมวยนักฟุตบอล ซ้อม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 เพื่อขึ้นเวที
อ่า
แค่ชั่วโมงเดียว แต่เขาซ้อมมาเท่าไหร่แล้ว ทั้งชีวิต ใช่ไหมผมถึงว่าเนี่ย อะไรก็ได้ ชอบมันซะ แล้วทำมันจริงๆอาชีพอะไรในโลกนี้ผม ผมกล้าพูด ทำให้จริงนะ ทำให้เป็นเรื่องเป็นราว อดทน ไม่นาน เห็นฝั่งจริงๆชนะ
ค่ะแล้วก็อย่างที่คุณลุงแสงอาทิตย์บอกนะคะไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ไม่สำคัญค่ะแค่ขอให้คุณพยายามนะคะแล้วก็พร้อมที่จะลงมือทำกับมันค่ะอย่างน้อยสักวันมันต้องเป็นของเราค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงมากค่ะ
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ รับอะไรดีครับ ถุงยางใช่ไหม
ถุงยาง
และในช่วงที่สองนี้นะคะเราจะพาน้องๆที่มีความใฝ่ฝันในอาชีพต่างๆไปรู้จักและไปสัมผัสกับสิ่งที่เขาอยากจะเป็นแต่จะเป็นอาชีพอะไรนั้นและฝันของใครเอาเป็นว่าเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
เมื่อมีคำถามถามให้ลองตอบ ว่าชอบภูเขาหรือทะเล ไม่ยากใช่ไหมถ้าใครจะตอบ
ผมเป็นทหารครับ
ที่ชอบ
ผมอยากเป็นตำรวจครับ ทหารครับอยากเป็นคนดีครับ
ภูเขา แสนงาม
เป็นครูค่ะ
ผมชื่อแบงค์ครับโตขึ้นอยากเป็นนักฟุตบอลครับ
ชื่อแบมค่ะโตขึ้นหนูอยากเป็นนักวอลเลย์บอลค่ะ
อ้อมค่ะอยากเป็นหมอค่ะ
ชื่อแคทค่ะอยากเป็นนักวอลเลย์บอลค่ะ
เมื่อมีคำถามถามให้ลองตอบ ว่าชอบภูเขาหรือทะเล ไม่ยากใช่ไหมถ้า
ค่ะและตอนนี้นะคะเฟิร์นก็อยู่ที่โรงเรียนบ้านทันอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะพาน้องแบงค์และน้องนายนะคะ ไปตามล่าหาความฝันกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
จะอีกกี่ครั้งที่ฟุบลงดิ
ค่ะและนี่ก็คือน้องแบงค์กับน้องนายนะคะ ที่จะไปตามล่าหาความฝันกับเราที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพร้อมไหม
พร้อมครับ
ไปกันเลย ค่ะและแล้วเราทั้ง สาม คนนะคะ ก็ได้เดินทางมาถึงสนามไอโมบายสเตเดียมหรือสนามเหย้าของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะ ที่เป็นแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลปีล่าสุดนี้ค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะให้น้องแบงค์และน้องนายนะคะ ได้เข้าไปเตรียมความพร้อมกันด้านในก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปติดตามชมภาพบรรยากาศภายในสนามกันเลยค่ะ ไปเลยเฮ้ยเฮ้ยรอพี่ก่อน
จะอีกกี่ครั้งที่ฟุบลงดิน จะบังร้าวกันไป ปรับความพ่ายแพ้ที่ต้อง
นายแบงค์ นายวิ่งออกมาเล่นข้างนอกไม่รอเลยพี่เปลี่ยนเสื้อนิดเดียวเอง หืมไป เป็นไงใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
อุ้ยเหมือนในทีวีปะ
เหมือนครับ
เป็นสีเดียวกันหมดเลยเนาะอุ้ยกว้างว่ะอุ้ยตื่นเต้นแทนเอาละค่ะแล้วหลังจากนี้นะคะ เราจะไปที่แคมป์นักกีฬากันค่ะ ที่ไปเจอกับโค้ชของสโมสรบุรีรัมย์ตัวจริงอ่าและที่สำคัญนะคะ ได้เจอกับนักกีฬาที่มาฝึกซ้อมให้น้องๆจริง ๆ ด้วยค่ะ เอาเป็นว่าเราไม่รอช้านะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
จะอีกกี่ครั้งที่ฟุบลงดิน จะบนร้าวกันไป ปรับความพ่ายแพ้ที่ตรงกลางจิตใจ คอยทำร้ายตัวเองหนทางดิ้นรนทิ้งความเศร้า ต่างก็หากันไป และแค่มองให้ดีบางอย่างอาจ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาไปชมการดวลฝีเท้าของน้องทั้งสองคนกับทีมเยาวชน และฟังคำแนะนำดีๆจากโค้ชของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะ
แล้วพวกลือสองคนจะทำยังไง กับธุรกิจที่ขาดทุนไป
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงเฮีย
ใช่
เงินน่ะมันเข้ามาอยู่แล้ว ถ้าไม่มีเด็กของใครมันมาหยำซะก่อน
แล้วพูดอย่างนี้ได้ไงวะ และอาสินอยู่ที่บรูไนไอ้เฮีย เป็นไงบ้าง
อาสินนี่ได้
หล่อ
ตอนนี้ยังไม่ได้ข่าวเลย
ดูดี
อ้าวว่าไงอาสิน
เท่เนาะ
จริงเหรอ
แล้วมันคุ้มกันไหมเนี่ย
อาสินติดคุกแล้ว
คุยกันดีๆก็ได้ บุหรี่ไม่เห็นจะเป็นเลย
แก้วเดียวไง
เห็นกี่แก้ววะ
เอ๊ะนี่ เหรอ น้องแก้วถ้างั้น กินด้วย
นั่นไง
เฮ้ย จอย
อย่า
เฮ้ย
เดี๋ยว
เอาจริง มา กินด้วย
ไม่ทันละ
น้องไม่ขวด
ยัง ยัง อะไรจะขนาดนั้น หึ นั่นไง สตาร์ท กำคลัตช์ เดี๋ยว จะรีบไปไหน อืม ล็อกไม่ล็อก หมวกกันน็อกก็ไม่ได้ช่วยอะไรคนเมา
อภิวัฒน์ชัยโชคเปิดเข้ามาลูกนี้เรียบร้อยครับโอลังสรรค์ จังหวะนี้อูลิดพลาดเองนะครับ เอาละครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้ว สราวุธเจอโอบามาสราวุธโอ้โหผ่านไปได้หน้าตาเฉยครับสราวุธ ยิงลูกนี้โอ้โห เปิด ศิวกร เอาโดนตัดได้เลยครับคราวนี้ คราวนี้มีทาง มีทางยิงลูกนี้ เรียบร้อยครับ สองประตูต่อศูนย์โอ้โห
มีทาง เยาวชนเลยครับระยะประมาณ
นี่ครับเงินห้าระวาดพร้อมแชมป์โตโยต้าลีกครับครับ บุรีรัมย์ พี ที เอ
ค่ะและนี่ก็คือทีมนักกีฬาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัวจริงเสียงจริงนะคะกำลังฝึกซ้อมกันอยู่ด้านนั้นค่ะ
จะอีกกี่ครั้งที่ฟุบลงดิน จะปวดร้าวกันไป ปรับความพ่าย
ค่ะและตอนนี้นะคะเฟิร์นกับน้องๆนะคะก็อยู่ที่แคมป์นักกีฬาเขากระโดงแล้วนะคะซึ่งตอนนี้น้องของเราค่ะลงสนามไปแล้วค่ะแต่ยังไม่มีรองเท้าสตั๊ดค่ะ
เอ้ดีมาก เล่นมาเล่นมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรสีฟ้าไหม
จะอีกกี่ครั้งที่ฟุก
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะรองเท้าสตั๊ดมาแล้วค่ะน้องๆดีใจกันใหญ่เลยค่ะ
จะอีกกี่ครั้งที่ฟุกลงดิน จะบนร้าวกันไป
ค่ะและนี่ก็คือการคลายกล้ามเนื้อนะคะ หลังจากที่ลงเตะแล้วค่ะ ดูน้องๆสองคนในวันนี้นะคะ รู้สึกว่าสนุกมากเลยทีเดียวค่ะ
เดี๋ยว ให้แบงค์กับนายสองคนออกมาหน่อยเพิ่งมากับเพื่อนใช่ไหมครับวันนี้ ครับเอาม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 ายืนเร็วเออ ครับ อ่าถอดถอดเล่นเลยถอดเล่น ครับ ยืนข้างหน้าเลย เร็วตบตบมือให้เพื่อนหน่อยสองคนเร็วเออต้อนรับเพื่อนหน่อยครับมาสองคนนะครับนะเป็นไงบ้างครับวันนี้ สนุกไหมครับสนุกไหมครับนาย อ่าสนุกนะครับเราเป็นนักนักกีฬานั้นเราต้องมีระเบียบวินัยนะครับเชื่อฟังโค้ชนะครับสำคัญเลยนะครับโอเคครับปะเข้าไป จับมือเพื่อนหน่อยเร็ว ฟัง
ค่ะหลังจากที่คัดเลือกเด็กเยาวชนเข้ามาแล้วค่ะที่ได้มาหนึ่งที่ได้มาเป็นทีมแล้วขั้นตอนต่อไปของการฝึกซ้อมมีกระบวนการยังไงบ้างคะ
ก็ขั้นตอนต่อไปก็จะจะเพิ่มในเรื่องของทักษะที่ที่ที่สูงขึ้นขั้น advance ขึ้นแล้วก็
อืม
อ่าจะเริ่มที่จะเข้าเป็นอ่าเป็นกรุ๊ป
อา
แล้วก็เริ่มที่จะเป็นทีมเพิ่มมากขึ้นครับจะต้องใส่ในเรื่องของความสัมพันธ์ภายในทีมแล้วก็ความเข้าใจ ในในเกมที่เราจะต้องเล่น ในการที่จะเราต้องต้องมีโปรแกรมแข่งขันครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้ที่ให้น้องแบงค์
น้องนาย
น้องนาย
ครับผม
ค่ะที่เข้ามาฝึกซ้อมเนี่ยในสนามเนี่ยค่ะเป็นขั้นตอนที่เท่าไรแล้วของการฝึกซ้อมอะค่ะ
ก็สำหรับน้องเขาเพิ่งมานะครับก็คือวันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ เราจะดูรายละเอียดเกี่ยวกับทักษะที่เขาฝึกกันมาอยู่ด้วยกันมาประมาณสี่วันก็เกือบอาทิตย์หนึ่งครับก็ก็คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะ เน้นในเรื่องของทักษะเสร็จแล้วมาใช้ในในการเล่นเกมครับเป็นเกมเก้าต่อเก้าก็ก็ก็จำลองจากสถานการณ์จริงที่เราเล่นกันสิบเอ็ดคนแล้วก็เราเล่น
ค่ะ อา
เก้า วี เก้า ครับก็คือเน้นในเรื่องของการเคลื่อนที่การขยับการใช้ทักษะต่างๆที่ที่ที่ฝึกมา แล้วก็เอามาใช้ในสนามแล้วก็การเล่นร่วมกับเพื่อนที่ อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ภายในทีม ครับผม
อืม
ก็ฝากถึงน้องๆเยาวชนนะครับนะที่รักและเล่นฟุตบอลนะครับก็อยากให้ มีในเรื่องของระเบียบวินัยนะครับแล้วก็ การเชื่อฟังโค้ช นะครับแล้วก็ในเรื่องของ การอดทนความพยายามและความตั้งใจนะครับนะครับให้ให้มากๆนะครับก็จะได้เป็นกำลังนะครับสำคัญในการเล่นฟุตบอลให้กับประเทศไทยต่อไปนะครับนั้นก็ฝากฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ใครขี่รถที่นอนบ้างบอกพ่อดิ นะ อะคาเดมี่ที่เราเปิดเนี่ยเราก็จะเปิดรุ่น สิบสอง ปีนะ สิบสี่ สิบหก แล้วก็ ไม่เกิน สิบเจ็ด นะครับ เพราะว่าถ้า สภาพเด็กเนี่ยอายุมากกว่านี้ไปแล้วเนี่ย ปัญหาเรื่องการปรับตัวปัญหาเรื่องการปรับทัศนคติเนี่ย จะทำได้ ค่อนข้างยาก ตอนนี้เราก็เลยปรับมาเป็น สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ไม่เกิน สิบแปด ซึ่งน่าจะทำให้เราสามารถปลูกฝังวินัยแล้วก็ทัศนคติในการ เล่นฟุตบอลเนี่ยให้เป็นไปตามแทคติกของสโมสร ได้ดี เราให้ความสำคัญกับพรสวรรค์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราให้ความสำคัญกับพรแสวง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมมีความเชื่อแล้วเป็น หลักแห่งความเชื่อของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดว่า ฟุตบอลไทยจะไปได้หรือสโมสรจะแข็งแกร่งหรือชนะเนี่ย ขึ้นอยู่กับ พรสวรรค์ สามสิบ และพรแสวง เจ็ดสิบ ถึง ลูกหลานนะครับทุกคนที่รักฟุตบอลฟุตบอล เป็นอาชีพหนึ่งซึ่งเป็นอาชีพหลักที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราและครอบครัวเราให้ดีขึ้นขอแต่เพียงมีความตั้งใจแล้วก็พยายามกับมันนะ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าคุณเก่งพอ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดโอกาสเสมอสำหรับ เด็กๆคนไทยทุกคนที่จะขอมาเข้ารับการทดสอบเพื่อเป็นอะคาเดมี่ของทีมเพื่อเป็นนักฟุตบอลอาชีพของทีมในอนาคต
เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหม
สนุกครับ
สนุกทั้งเหนื่อยด้วยใช่ไหม
ครับ
มาอีกไหมวันหลังอ่ะ
มาครับ
อ้าวมาเหรอ <laughs> จ่ายเงินให้พี่ด้วยนะ เอาละค่ะน้องๆนะคะที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะไม่ว่าใครจะมีความฝันยังไงนะคะไม่ว่าจะอยากเป็นนักฟุตบอลนักกีฬาหรืออยากจะทำอะไรนะคะ ฝึกซ้อมค่ะมันฝึกซ้อมเข้าไปทุกวันนะคะยังไงนะคะฝันนั้นต้องเป็นจริงแน่นอนค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ไปเลยไปเลยเร็วเร็วแล้วฟุตบอลนู่นนู่นนู่นไปเลย
โตขึ้นผมอยากเป็นนักฟุตบอลครับ
ผมจะเก็บประสบการณ์ไปฝึกซ้อมครับและโตขึ้นผมอยากเป็นนักฟุตบอลครับ
ลงดินจะบังร้าวกันไป กับความพ่ายแพ้ที่ต้องกลางจิตใจ คอยทำร้ายตัวเองหนทางดิ้นรนทิ้งความเศร้า ต่างก็หากันไป
อีกรอบไหมครับ
ไม่รออะไร เป็นทำไมไม่รอเลยอะไรประมาณเนี้ย เป็นไงเนี่ย
action ตามแบบ
<laughs>